ได้เยอะใช้ได้ใช้ได้
กินมันไม่เสมอ
รถเกี่ยวนี่ครับ รอยรถเกี่ยวหรือไงนี่ พามาดูรถไถคลาสครับผม Talos 130ครับ55แรงม้า4สูบครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมเทอร์โบ ครับนี่ จัดหนักครับ เอามาฝาก เนาะนี่ตานะครับ โอ้ยดูครับหางครับ ผาน 7ยังกับรถไถฟอร์ด ให้มาคุ้มเลยครับ รถไถนะสีเขียวอ่อนครับ สัญชาติเยอรมนี ให้ดู รอบสุดท้ายครับคลิปแบบสั้นๆ ตัวนี้55แรงม้านะครับ4สูบ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบใกล้ๆนะครับดู ผานไถด้านหลังนะ อันนี้คือใบมีดนะครับตัวนี้รถคันนี้6ปีแล้วครับ ยังแจ่มเหมือนเดิม ครับเสียงเครื่องยนต์ นี่คือ ผานพวนครับด้านหลังครับ ตัวนี้ หางหลังยกได้2ตันกว่านะ200 2,200ครับกิโล นี่คือรถไถคลาสครับ โอเคนะครับ นำมาฝาก เป็นคลิปแบบสั้นๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ลาไปพร้อมกับ รถไถคลาสครับรถไถสัญชาติเยอรมนี รุ่น Talos 130ครับ55แรงม้า4สูบเครื่องยนต์ดีเซลครับระบายความร้อนด้วยน้ำ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ